ชม
ค่ะ
คาดว่าวันนี้เดี๋ยวคงจะทำลายสถิติเมื่อวานอ่ะ เมื่อวานผู้คนเดินทางไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวทำลายสถิติครับท่านผู้ชม ยอดผู้ชมเมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้าจนปิดบริการวันเดียว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนนะฮะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนที่เข้าไปที่สวนสัตว์ ซึ่ง เป็นสถิติใหม่ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวทีเดียว ที่คาดว่าวันนี้จะหนาแน่นยิ่งกว่าเมื่อวานก็เพราะว่าเป็นวันหยุดข้อที่หนึ่ง เป็นวันหยุดยาวสองโรงเรียนปิดเทอมและสาม วันนี้วันพิเศษนะครับทุกผู้ชม ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวระบุว่าวันนี้เปิดให้ผู้ชมที่อายุหกสิบปีขึ้นไป
และเด็กที่อายุไม่เกิน สิบสอง ปี หรือมีความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนค่ะ ได้เข้าชมสวนสัตว์ฟรีนะคะ เนื่องในวันนวมินทรมหาราชค่ะ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม ไม่แต่เฉพาะที่เขาเขียวนะฮะ สวนสัตว์เชียงใหม่สวนสัตว์โคราชสวนสัตว์สงขลาสวนสัตว์ขอนแก่น โครงการคชอาณาจักรสุรินทร์ก็เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชม อ้าวเชิญชวน หมูเด้งพาผู้คนเข้าสวนสัตว์มากเป็นปกติการอย่างไม่เคยมีมาก่อน อ่าแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจกันอย่างคึกคัก แม่ค้า ในละแวกนั้นท่านผู้ชม บอกเลยนะฮะ ไม่เคยคึกคักขนาดนี้มาก่อนเลย สำหรับกรณีการค้าการขาย นั่นแปลว่าเจ้าหมูเด้ง มันได้กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างขนาดใหญ่
ค่ะ
อย่าหมูเด้ง
นี่เป็นภาพเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม
อย่าไปเล่นกับแม่ไป ไปเล่นกับแม่ไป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 
อาเตือนมาเด้งเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
มันเลอะนะเนี่ยหมูเด้ง มันเลอะนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มองแต่หมูเด้งอย่างเดียวอย่านะ อย่าอย่าอย่าหมูเด้งอย่า อย่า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 นี่มันไลฟ์สดอยู่นะหมูเด้งอย่า หมูเด้งอย่า โต๊ะถ่ายให้หน่อยดิ อย่า ถ่ายวิดีโอไว้หน่อยโอ้ โอ้หมูเด้งไปคนไปคนหมูเด้งโหดเกินอย่าหมูเด้งอย่าอย่า หมูเด้งไปที่อื่นไปโอ้ยไปหมูเด้งไปที่อื่นไป
อ่านี่
นี่
หลังๆมีตาขวางนะ ท่านผู้ชม จะเห็นภาพแบบนี้ ขณะที่เศรษฐกิจอย่างที่ว่าบางคนเกรงว่ารถราจะติดขัดวันนี้เข้าใจว่าหลายกิโลนะ
อย่า อย่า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 
ทางเข้าสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
อย่า นี่
อ่าก็เป็นโอกาสเป็นตัวโรงแรมแห่งหนึ่งโนโวเทลมารีนาศรีราชาแอนด์เกาะสีชัง จัดโปรโมชั่น
ค่ะ ถ้าเกิดว่ามาจองที่พักกับโรงแรมตั้งแต่ สอง คนขึ้นไป รับไปเลย รถรับส่งไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ในเวลา เก้าโมงเช้า แล้วก็จะเดินทางกลับนะคะ ก็ออกจากสวนสัตว์ตอนบ่ายสามโมง
นี่ท่านผู้ชม ขณะเดียวกัน เมื่อวานนี้ผมไปไล่ดูก็ได้ทราบว่าขณะนี้ ไม่น่าจะมีเซเลบคนไหน อ่า ที่จะมีงาน เป็นพรีเซนเตอร์มากถึงขนาดหมูเด้งท่านผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็มีความน่าเชื่อถือด้วยเพราะหมูเด้งไม่สามารถจะไปพูดกับใครต่อใครได้เนี่ย ท่านผู้ชม เธอคือพรีเซนเตอร์ซึ่งเมื่อวานนี้ องค์การสวนสัตว์ได้แจ้งนะครับว่า ได้มีบริษัทห้างร้านสินค้าหรือหน่วยงาน ทำข้อตกลงกับองค์การสวนสัตว์ เพื่อจะได้ลิขสิทธิ์ของหมูเด้งแบบ official อย่างเป็นทางการ ล็อตแรกเนี่ยสามสิบเจ้า เมื่อวานนี้ประกาศเพิ่มอีกแปดและขณะนี้
ค่ะ
หมูเด้งเป็นพรีเซนเตอร์ถึงสามสิบแปดสินค้าเหลือหน่วยงานแล้ว ใครจะฮอตกว่านี้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอีกแล้วถูกไหม ยกตัวอย่างเช่นไปรษณีย์ไทยอย่างนี้เป็นต้น ธนาคารก็มีเหมือนกันกสิกรไทย รองท้องรองเท้า หมอนผ้าห่ม นี่ ไล่กันไม่หวาดไม่ไหว ใครจะฮอตกว่านี้อีกไหม สามสิบแปดเจ้า
ค่ะ
และยังมีต่อเนื่อง ถามต่อไปว่าหมูเด้งเอาเงินไปทำอะไร เดี๋ยวไปซื้อรถทำบ้านหรูมาโชว์ไหมไม่ฮะเพราะ
ค่ะ ผอ.สวนสัตว์บอกนะคะบอกว่ารายได้จะนำไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและสนับสนุนการดูแลชีวิตและสวัสดิภาพของสัตว์ป่านานาชนิดค่ะ
แม่คน นี่เธอเป็นพรีเซนเตอร์สามสิบแปดรายนะ ฮะ
เยอะมากค่ะ
และท่านผู้ชม จุดเริ่มต้นของหมูเด้ง ที่เราเริ่มนำเสนอตอนนั้น ทุกคนเห็นภาพนึกถึงขาหมู
ค่ะ
ประมาณว่าเห็นหมูเด้งแล้วอยากกินขาหมูเมื่อวานนี้ได้เห็นภาพนี้ล่าสุด
โอ้โห
อาจท่านผู้ชมช่วยผมคิด ว่าเหมือนอะไร อาหารนะอาหารอย่าไปคิดอย่างอื่น
เออ
อาหาร
หมูหันเหรอคะ
หมูหันไหม
หมูหัน
อ่ะ สิบนาฬิกาสามสิบสองนาทีเรื่องเล่าสาธิตเดี๋ยวกลับมาครับ